สวัสดีครับ ผมน้องหนูอานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ผมจะเล่น map Freddy ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ากันเลย เราตอนนี้กำลังโหลดนะครับ มาแล้ว เพิ่งจะเล่นนะครับ ยังไม่เคยเล่นเลย หู Freddy วันนี้ชิก้าภาคหนึ่ง อันนี้ภาคสอง Toy Freddy แล้ววันนี้ Toy ชิก้า เอ้ย Springtrap Springtrap ภาคสาม นี่มัน พวก Nightmare อันนี้คือพวก Nightmare นะครับ มันจะ โอ้กระโดดพุ่งหน้าเท่มากเลย Nightmare อันนี้เบ Circus Baby กด play ครับ เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกมกันแล้วนะครับ ตรงหน้าเมนูเราก็กด play เลยครับ เพื่อจะเล่นนะครับ กด play now โอเคครับ คลิปแรกที่ผมจะรีวิวเกม Freddy ใน Roblox นะครับ ผมจะกดภาคหนึ่งก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปค่อยภาคสองไล่เรียงกันไป โอเคไหมครับ โอเค งั้นก็กดเข้าไปเลย เดี๋ยวโหลดแป๊บนึงนะครับ มันจะนานนิดนึง รอสักครู่ เสียงมาแล้วเสียงนี่ครับมาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับตัวผม นี่คือหุ่น Freddy วูนี่มัน ทำไมมันไม่ขี่รถแล้ว Freddy Fazbear Pizza ล่ะ อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย เรามาที่รกร้างเหรอเนี่ย ฮะ ทำไมได้ยินเสียงเด็ก อะไรกันเนี่ยผีหลอกอีกแล้วใช่ไหม ฮะไหน Freddy ไม่จะมีเลย ทำไมมันเงียบ นี่มันปิดไว้แล้วปิดทิ้งร้างไว้แล้วนี่ครับอ๋อ ตั้งแต่ภาคหนึ่ง แต่ตอนนี้มันปัจจุบันมันภาค Security Breach แล้วแต่ภาค Security Breach นะครับถ้ามีวันที่ผมจะเล่นเกมได้แต่อยากซื้อเกมมาผมจะเล่นใน Roblox แบบ demo นะครับ เดี๋ยวต้องรอเก็บเงินซื้อก่อนนี่ห้องอะไร นี่มันตู้อะไรเนี่ย นี่มันที่ฟ็อกซี่ โอ้นี่มันห้องอันนี้นี่ที่มันมีกระดูกหุ่นยนต์อยู่ เอ้ย เล่นบอลดีกว่าเฮ้อะฮะ ว้ามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย Freddy เฮ้ย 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 ตอนนี้มันตอนปัจจุบันหรือย้อนยุคมาเนี่ย มีป้าย Freddy Fazbear Pizza แล้วก็รูป Freddy มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเป็น Freddy กันเลยนะ นี่ Freddy โอ้ นี่ไง Freddy สวัสดี ฉันคือ Freddy Freddy Fazbear Pizza เออ นี่กดแสดงตึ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 ง Freddy Fazbear Pizza jump scare สิ โอ้ jump scare ก็น่ากลัวนี่คือท่า เอ๊ะ นี่ผมจะให้ดูท่าอะไรหน่อยนะครับ ดูนะ อ้าว เฮ้ย ไฟดับ ที่นี่ลืมจ่ายค่าไฟแล้วเนี่ย เอาล่ะ นี่ ดูนะ ท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เห็นไหม Freddy ปลุกโป <laughs> ตลกมากเลย เดี๋ยวเราไปหลอกยามกันดีกว่าครับ ไม่เห็นจะมียามเลย น่าจะโดนบอนนี่ฆ่าตายไปแล้วแหละก็จังแล้วกัน เฮ้ย นี่มัน Happy Fun Time ไหนลองกดสิ
I've prepared a special happy fun time just for you.
โอ้ พูดได้ Freddy พูดได้
I've prepared a special happy fun time just for you.
นี่ไงเดี๋ยวเปิดไฟเฮ้ยเสียงน่ากลัวมากเลยนี่อันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ผมจะมารีวิวเกมกับเฉยๆ แล้วก็ Freddy นะคะ ตอนนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะส่ง Freddy ไปหลอกที่บ้านเลย บ๊ายบาย
I've prepared a special happy fun time just for you.